แล้วแผนการที่จะเริ่มจุดระเบิดนี่เริ่มเมื่อไหร่คะ
คาดการณ์ว่าน่าจะประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเนี่ยค่ะแล้วก็วันที่ สิบเจ็ดเนี่ยเราจะมีการสาธิต ให้
จุดก่อนค่อยสาธิต
ก็จะมีจะมีโปรแกรมใช่ค่ะจะมีจะมีโปรแกรม
แปลว่า สิบสี่สิบห้าคุณเริ่มจุด
ควบคู่กันไป ใช่ค่ะควบคู่กันไป
นะคะแต่กว่าจะสาธิตในวันที่ สิบเจ็ด
ควบคู่กันไป
ทำไมไม่สาธิตแล้วถามชาวบ้านก่อนล่ะคะ
เอ่อในลักษณะตรงนี้เนี่ยก็คือ บริษัทเนี่ยก็จะทำแผนให้สอดคล้องเพราะว่าเนื่องจากที่ขออนุญาตมาแล้วเนี่ยชาวบ้านก็ กำลังกังวลในเรื่องของวัตถุที่ว่าอยู่
แล้วอย่าส่งคนไปแบ่งแยกชาวบ้านนะคะความแตกแยกทหารกำลังเยียวยาสมานฉันท์ แต่ตอนนี้คนที่ไปแบ่งแยกชาวบ้านคือกลุ่มบริษัทที่เข้าไปบอกนู่นนั่นนี่ระหว่างกลุ่มต่อต้านกับกลุ่มไม่ต่อต้านอย่าทำอย่างนั้นเลยขอร้องเลยค่ะเพราะว่าประเทศของเรานะคะมันอยู่อีกนานบริษัทเข้ามาเดี๋ยวก็ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลกันเถอะค่ะ ตัวแทนของบริษัทคุณเก๋เนี่ยได้เข้าไปชี้แจงในเวทีไต่สวนสาธารณะของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเมื่อวันที่แปดที่จังหวัดกาฬสินธุ์กรณีบุรีรัมย์ ท่านเปิดประเด็นด้วยคำว่าไม่ใช่ระเบิดแต่พอตอนหลังมาเราไต่สวนต่อไปว่าสิ่งที่นำเข้ามาเนี่ยได้ขออนุญาตไหม นะคะเขาก็เลยบอกว่าระเบิดเนี่ยต้องขออนุญาตกระทรวงมหาดไทยก่อนสุดท้ายก็คือระเบิด เพราะฉะนั้นการพูดกับชาวบ้านเนี่ยไม่ควรพูดแบบนี้พูดความจริงว่ามันเป็นระเบิดแต่ระเบิดอะไรมีสารประกอบอะไรเมื่อระเบิดแล้วสารเคมีที่ตกค้างในดินเป็นอะไรเป็นพิษหรือไม่แล้วจะอยู่นานเท่าไหร่ความลึกนั้นเนี่ยกระทบน้ำบาดาลหรือไม่ คือระเบิดที่ฝังไว้เนี่ยจำเป็นต้องจุดในเวลาที่กำหนดไหมคะ
ก็ น่าจะจำเป็นนะคะ
ถ้าจำเป็นเนี่ยมันจะมีปัญหานะคะว่าชาวบ้านที่เขาไม่พอใจในที่นาของเขาที่เขาถูกฝังไปแล้วเนี่ยเขาจะตัดชนวนกันเอง ตั้งแต่บ่ายวันนี้เป็นต้นไปอย่างลุงคนนี้เนี่ยเพิ่งจะรู้นาทีนี้ว่าไอ้ที่ขอเนี่ยคือฝังระเบิดด้วยคุณทำความเข้าใจกับชาวบ้านแบบนี้นี่ดิฉันไม่รู้จักคุณลุงคนนี้มาก่อนนะคะและที่นี่ก็ไม่ใช่ที่เป้าหมายที่เราร้องเรียนไปเมื่อวานนี้แต่ถ้าเกิดว่าตัวอย่างเนี่ยคือทุกตัวอย่างของที่นี่คุณเก๋จินตนาการได้ไหมคะว่าคนไทยเนี่ยจะทะเลาะกับคุณโดยไม่จำเป็น อันนี้มันเป็นบริษัทต่างชาติที่คุณเพียงทำงานรับเงินเดือนเขาแต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนไม่ควรจะปล่อยให้ชาวนาแบบนี้ ถูกเบียดเบียนอย่างนี้ค่ะฉันคิดว่าคุณต้องรายงานนายใหญ่ว่าต้องหยุดกิจกรรมบุรีรัมย์ทั้งหมด แล้วก็ทำความเข้าใจทุกหมู่บ้านชี้แจงทุกจุดแล้วก็ประกาศให้ชัดเจนว่าจะหยุดการกดระเบิดไว้ก่อนจนกว่าเนี่ยจะทำความเข้าใจอย่างแจ่มชัดแล้วถ้าหลุมไหนที่ชาวบ้านไม่ยอมจริงๆเนี่ยยังไงคุณก็ต้องกู้กลับ ถ้าคุณตกลงอย่างนี้ได้ดิฉันจะคุยกับหนองตาดเพราะหนองตาดเนี่ยเขาร้อนที่สุดเลยค่ะคือเขากลุ้มใจทั้งคนแก่ทั้งเด็กหมดทั้งหมู่บ้านเมื่อคืนดิฉันเข้าไปคุยกับเขาเนี่ยเขาร้อนรนมากเมื่อคืนไปแจ้งความไม่ได้กินข้าวกันเลยแล้วชาวบ้านที่มาเนี่ยเยอะกว่าที่เขาที่เห็นเก้ารายที่ไปแจ้งความซึ่งไม่ควรอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเป็นแบบลุงอย่างเงี้ยสงสัยจะแจ้งความกันหมดทุกหมู่บ้านอ่ะ คุณกำลังสร้างม็อบอ่ะซึ่งไม่ควรจะเกิด ไม่งั้นคนอย่างลุงก็จะไปรวมตัวกันไม่ค่ะคนบุรีรัมย์เขาไม่เคยต่อต้านประท้วงอะไรที่ไหนเลยท่านพลังงานจังหวัดก็น่าจะพอทราบท่านปลัดอำเภอก็น่าจะพอรู้ว่าคนที่นี่ก็ไม่เคยต่อต้านประท้วงใคร ถ้าเขาไม่เดือดร้อนจริงๆหรือเขาไม่กลุ้มใจจริงๆเนี่ยเขาไม่ทำอะไรหรอก
คำตอบเนี้ยผมก็ต้องการทราบเหมือนกันท่านพลังงานก็ทราบเหมือนกันต้องการทราบเหมือนกันที่จะไปนำเรียนท่านผู้ว่านะครับในการดำเนินการของคณะกรรมการที่ท่านผู้ว่าได้ได้จัดตั้งขึ้นมา
ค่ะ
ที่มาดูความเดือดร้อนของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่สำรวจขุดเจาะน้ำมัน ก็คืออย่างนี้ เราต้องทำเวทีประชาคมเพื่อให้ประชาชนได้รู้ข้อเท็จจริงว่ามันมีอะไรใช่ไหมลุงลุงก็อยากรู้นะ
อย่างนั้นสรุปนะคะว่าคุณเก๋ในฐานะตัวแทนบริษัทวันนี้ต่อหน้าท่านรองเสนาธิการจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์รับปากว่าจะเจรจากับบริษัทให้ระงับการดำเนินการในบุรีรัมย์จนกว่าจะมีการพูดคุยกันให้เด่นชัดในทุกหมู่บ้านและทุกพื้นที่
ต้องขออนุญาตว่าเก๋ก็คงต้องนำเรียนอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเก๋ไม่มีสิทธิในการเจรจาขอระงับแต่ว่าเราจะ
เราจะได้คำตอบเมื่อไหร่คะ
ก็ต้องด่วนที่สุดนะคะ
นายใหญ่ของเก๋อยู่ที่ไหน
อาจารย์ได้ ก็อยู่ในบุรีรัมย์นี่แหละค่ะ
ค่ะอย่างนั้นก็ต้องคุยได้สิคะ
ก็ท่านก็ต้องนำเรียนตามระดับชั้นค่ะเพราะว่าภาคสนามก็อยู่ที่นี่สำนักงานก็อยู่ที่กรุงเทพ
แล้วระหว่างคอยคำตอบระงับการทำงานได้ไหมคะ
อันนี้เก๋ตัดสินใจไม่ได้ค่ะอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยว
แล้วใครตัดสินใจได้ที่ฉันไปพบ
ก็ต้องต้องต้องเป็น ทางทางกรมด้วยนะคะทางนายแล้วก็ทางกรมทางทางกรมด้วยนะคะทางนายแล้วก็ทางกรมด้วย
เอาระดับบริษัทที่อยู่ที่นี่ก่อนค่ะเราจะไปเจอ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องนำเรียนกับทางบริษัทซานซีเหลียงชาง
นัดให้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราชวนเสไปคุยพร้อมกัน
ผมขอวิงวอนราษฎรทั่วทั้งแผ่นดินไอ้พวกชอบโกงชอบกินไอ้พวกกังฉินอย่าเลือกเข้าไป เลือกแต่คนดี ยังมีอยู่อีกมากมายแล้วพี่น้องจะสุขใจ จะพาชาติไทยเรารุ่งเรือง